เผื่อเขาไปเฝ้าของเฝ้าอะไรเขามั่งนะเขาไม่ว่าอะไรแล้ว
มีอะไรจะระหว่าง
คนที่อื่นเขาไม่ค่อยดีนะโอ้โหถึง
ถึง
เออ
ถึงไอ้ไม่บ้าก็ได้ผัวนี่ก็ไปอยู่ที่โรงเรียน
แล้วนอกจากเกษียณแล้วเขาทำอะไรบ้างครับ
ก็ไม่ได้ไปไหนก็หาเก็บขยะขายตามถนนอย่างเงี้ย
นิสัยใจคอของครูนะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรก็ คนคนสีเมาหน่อยคนสีตะกี้เมาหน่อย
อืม
ชอบพูดเล่นเอินใครไม่มีอะไรหรอก
เป็นคนดื่มเนาะ
คนเด็ก
กินเหล้า
เมาแล้วพูดเรื่อยเปื่อยอย่างที่แบบว่าไม่ไม่ไม่มีอะไร
อ่าแล้วเหตุเหตุเกิดเหตุเกิดประมาณกี่โมง
ประมาณทุ่มกว่าดีแน่ไม่ถึงสองทุ่มหรอก
ได้ยินเสียงอะไรบ้างตอนนั้น
ก็ไม่ได้ยินเสียงปืนดังตุ้มเดียวแต่ไม่รู้ดังตรงไหนนั่นแหละ
อืม
เขาได้ยินกันมากแต่ก็ไม่รู้ว่าดังตรงไหน
บ้านพี่อยู่ไกลจากนี้ไหม
นู่นผมอยู่ตรงที่ตลาดเตียนนู้น
แล้วใครเป็นคนเจอศพคนแรกครับ
ไอ้ไอ้โหนไอ้โหนชื่อเล่นมันนะชื่อโหนชื่อจริงชื่อสุชาตินะมันจะไปส่องกบมันเดินออกจากบ้านมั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 นเรียกมันนึกว่าจะนอนหลับอยู่ไง
อ๋อแสดงว่า
นี่ออกจากนี่
คนชื่อนนท์ก็บ้านอยู่ตรงนี้
ออกจากนี่
เนี่ย
ตรงข้าม
บ้าน
จะไปสองกบนะฮะ
ออกจากบ้านนี้มาจะไปส่องกบ
ก็ส่องกบ มาเจอก็เรียกเรียกมันนาทีก็เอาตวิงกระแทกภูเขาจานจานนอนอยู่แล้วไอ้นี่ก็เข้าไปส่องดูว่าเอ๊ะมันอะไรทำไมใจเขาเขามาบอกเขาเลยว่าเอ๊ะอาจารย์เป็นตายไงว่างั้นอยู่นอนนอนอยู่นั่งนึกมาบอกเหมียน
ลูกซอง
น่าจะเป็นลูกสองมัน
ลูกซองยาวหรือลูกซอง
ดักเออ ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้คนเนี่ยลูกของเจ้าเนี้ย
อ๋อไม่บอก
จ้ะมานาแต้งนาแต้งเรียกงี้
เหรอ
ว่ากุทวัฒน์โดนยิงตายแล้วว่างั้น
แล้วประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นเวลาเท่าไหร่จำได้ไหม
สองสองสองทุ่มสองทุ่มแล้ว
ข่าวแล้วไหมข่าวข่าวตั้งแต่นั้นก็
จ้ะ ข่าวแล้วเพราะหนังเลิกแล้ว
โอ้เขาสองทุ่มกว่าเลยดิสองทุ่มก็คือข่าวเลิกอะ
จ้ะ ข่าวเลิก
แล้วแกชอบนอนอย่างเงี้ยทุกคืนทุกวันเนี้ยไม่ค่อยเข้าบ้านก็มืดเลย
ก็ เขานอนตั้งแต่เที่ยงยันยันหกโมงเย็นแล้วก็ออกมาข้างนอก
อ๋อแล้วยุงยุงมันไม่กัดแล้วเนี่ย
เขานอน ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่กลางนาอย่างเงี้ย
ยังยังปั่นอยู่ไหม
เหมือนเดิม
ว่าปั่นทุกวันเลยเหรอ
ไปตั้งแต่เช้า
ทุกวันเลยเหรอ
ตั้งแต่ตีสี่ตีห้าก็ไปแหละ
เหรอ
ไม่เมื่อทุกย้อนหลังมาสักอาทิตย์สองวันอาทิตย์นี่ก็เหมือนเดิมแกก็ปั่นของแกไปเรื่อยเหมือน
นั่นแหละไปเรื่อยเฉยแบบเจอคนรู้จักกันก็แวะ
ปกติ
เอ๊ะ
อืม
รถอะไร
แต่เป็นครูอะเนาะเป็นครูเก่า
อันวันทีนี้ไม่ตอบมันก็เลยเอาไฟฉายจิ้มลงไปอย่างนี้ เห็นเลือด มันก็มาเรียกนะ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 ทวัฒตายแล้วว่างั้น บอกมึงยังมาโกหกว่างั้นเมื่อกี้ยังทำปลาอยู่เลยหนูว่างั้น
เออ
เมื่อกี้ยังทำปลาให้อยู่เลยว่างั้นจะมาตายง่ายเลยว่างั้น
อ๋อ อืม
มันพูดแค่นั้นแหละ มันบอกจริง ๆ ออกมาดูสิมันก็วิ่งออกไปดูกัน
อ๋อเสียงปืนดังอะเราไม่ออกมาไม่ออกมา
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เออได้ยินเป็นเสียงวิ่งปอง
เรานึกว่าเป็นปิงปอง
นึกว่าเออนึกว่าหลานชายมันโยนเล่นกันข้างนอก
อ่าจากเสียงปืนดังกับไอ้เจ้าเจ้าโนนอะไรมาหามาหาพี่สาวเนี่ย นานไหมกี่นาที
อ๋อ ประมาณสักห้านาทีได้รับมันมาส่งกบหลังบ้าน
จากเสียงบอลดัง จากเสียงบอลดังแล้วประมาณห้านาทีไอ้เจ้าโนนก็วิ่งมาหาป้า
นั่นแหละ จ้ะ
อ่าประมาณห้านาที
มันมันมันมาส่งกบมันเอาไปฉายมาด้วย
อืม
นุ่งเกงไอ้แล้วเกงกีฬาตัวเดียวอยู่ตรงประตูนี่แหละ
อ๋อแต่ว่าตอนนี้เขาได้ยินเสียงเขาออกมาตรงประตูนะ
อ่า
ตอนนี้เขาได้ยินเสียงปืนอ่ะ
แต่ แต่ฉันดูไปข้างหน้าไม่ดูข้าง
ไอ อ๋อคือได้ยินเสียงปืนเราก็ออกมาดูเหมือนกัน
ดูเมื่อไหร่ไอ้โนน
ๆมาดูว่าเด็กมันโยนบอลอะไรกัน
แล้วเจอไอ้โนนแล้วเจอไอ้โนนไหม
ตอนนั้นเจอใครไหม
เออเจอใครไหม
ยังยังไม่มีใครมา
แล้วถึงกลับเข้าไปดูทีวี
จ้ะกลับไปนั่งต่อ แล้วก็ถึงมาเรียกไอ้หนูวิ่งมา
ว่า
อ๋อ
เรียก ผู้ชายส่องมา
อาจารย์
ดุมันเลยบอกมึงอยังมาโกหกกูวะมันทำปลาอยู่มาตะกี้นี่ยังว่า
อ๋อ คือเราได้ยินเราก็ออกมาดูเหมือนกันออกมาแค่เนี้ยนะ
ดูออกมาดูนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเขาออกมานั่งตอนเมื่อไหร่
ออกมานอกนี้หรือออกมาแค่ตรงประตู
หกโมงเย็นนี้หนูก็เดินมาได้ยินเสียงออกกุ๊กเก้าเก้าหนูก็ออกมาว่าทำปลาให้มั่งที่งั้นจะทำปลาเข็มจะเลิกแล้ว
หนังก็ข่าวยังไงก่อนนะ
ขาย
ใช่
ขาย
หนังก่อนเนี่ย
ขายลูกบอลนะ
แล้วฉันเข้าไปนั่งดูหนังต่อศูนย์ค่ารถอะตรงกรุงไทยอะเขาฝากมา
ถ้ารถมันอยู่ตรงไหนวะ
แล้วก็ฟ้าในอีกรอบนึงมีอีกไม่เรื่องนึงหมอแบบโกรธเขาที่เขาตีหมอสลบใช่ไหมล่ะ
เออเออ
หมอก็จะไปตีเขาอีกไงที่ชาวบ้านห้ามทัน นี่ครั้งที่สองแล้วมาอีกคนนึง
ครั้งที่สองนี่ปีไหนอ่ะ
เมื่อสองปีที่แล้วนี่แหละ
อืม
แล้วก็อีที่ว่านั่นเนี่ยไอ้เรื่องที่ต่อยกันเนี่ย
หลังสุดเนี่ย
ชื่อ เออ อีหลังบ้านแถบทางเนี้ยแล้วมีที่ขาไปนะจะมีบ้านไม้อยู่หลังหลังเล็กๆอ่ะ
ต่อยกับใครอะชื่ออะไรคนนั้นน่ะ
ชื่อไอ้เรื่อง
ชื่อเรื่อง
อ่านั่นแหละทะเลาะ
อายุรุ่นราวคราวเดียวกันมาก
แต่เรื่องแต่เรื่องเนี่ยนะที่ว่าไปกินเหล้าด้วยกันเนี่ยนะ
นั่นแหละนั่นแหละทะเลาะต่อยกันประจำ
บ้านอยู่ตรงไหนนะถ้าเรากลับที่อยู่ซ้ายมือ
ถ้าไปทางเงี้ยมันจะอยู่นี้หมด
ออกไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ต่อยต่อยกันไปบ้านเขาเหรอ
อื้อนานนานหรือยัง
ก็ต่อยบ้านเขาแหละ
ต่อย
นานแล้วมาสองเดือนก่อนเนี่ย
อ๋อสองเดือนกว่า
ต่อยกันสองคนแล้วก็เลิกกันเองสองคนนะแต่เรื่อง
มีใครมาห้ามเปล่าไม่รู้
แต่เรื่องก็ไม่มีก็ไม่มีใคร
มีพี่สาวไปตุ๊กแกไง มีคนบอกว่า เออผัวอีแตงอะมาต่อยเขาเนี่ยบ้านเนี้ยอะไรเงี้ย
แล้วไม่ได้แจ้งความไม่อะไรกัน
เลยแจ้ง
ก็เลิกแล้วต่อกันไป
เออเลย